หญ้าเก็บไว้ให้งัวหน้าหนาวเด้เนี่ย หญ้าไว้ให้อั่นสัตว์เลี้ยงกินฤดูหนาวจ้ะ เขาเจ้าก็สิเก็บเกี่ยวไว้ในซัมเมอร์ ตอนนี้เขาเจ้าอั่นมันเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วเขาเจ้าเซาเก็บเกี่ยวแล้วเด้พี่น้อง เขาเจ้าก็สิเฮ็ดไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เขาเจ้ามีเครื่องตัดหญ้าแล้วเขาเจ้าก็มีเครื่องม้วน เครื่องห่อ นี่ล่ะจ้ะหญ้าไว้ให้ฤดูหนาว ที่แดงๆเห็นนี่ก็คือคอกเลี้ยงงัวเลี้ยงหยัง ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย เข้าสู่ฤดูหนาวที่น่าเบื่อ ซัมเมอร์ผ่านไปไวเหลือเกิน
กินพิซซ่าอีก
สอนภาษาค่ะสอนภาษาภาษาเว้าฟังบ่รู้เรื่อง มาฮอดนี่หิ้วโอ้โหสวบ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 อันอีกินตอนห้าโมงแลงมันหกโมงมันกับเขา มัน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 
เขาหยุดตัดแล้วอะย่า
ปิดปิดนะปิด
ไปเลย Open it เอามามาเทแล้ว มามา see the ball for ป๊าป๊า
Jeg vet ikke med deg, men du må bare ha med familien. Nøyaktig nå for å få så god musikk på øret. Kylie Magic og The Queen. Og gode musikken, den stopper selvfølgelig ikke mer fra Bee Gees, Natalie Imbruglia og Chris de Burgh straks.
Mm. Er det ikke kaldt nå?
Nei, ikke kold.
Nei. Varmt.